หยุดเครื่อง รอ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  สายพร้อมรับไหม ซ้ายเดินหน้าเบา รอพอขึ้นไป cover เลยไป หลักเราต้องการ หาข้อมูลมากที่สุดผ่านภาพการออกเสียงก็มีต้องการ ก็ตรวจได้ตั้งแต่สะพานเขตลงมาเรื่อยๆเข้าเนี่ยให้ cover ด้วยนะ อ่ะไปไปรอพอครับเดี๋ยวช่วยไป cover เฮ้ย เฮ้ยปืนพร้อมใช้ยัง ยังไม่ต้องขึ้นลำ ระวังนะระวังมือนะระวังมือเข้าไปนะครับ เออระวังมือระวังมือ โล่โล่ปล่อยเชือกหน่อยเออ เออดีแล้วดีแล้วระวังมือระวังมือระวังมือ
สี่เกียร์ ผมผมจะไป
เราไปเข้าห้องคนนี้ก่อนนะครับ
เกียร์ครับ
เดี๋ยวเราไล่ลงไปเลยครับ
นะครับ
เดี๋ยวประกบกันเลย
ว่าคนไม่ได้ ไปไปเองโดย
สั่งการจากหัวหน้าชุด สอรี่ได้เลยนะ สะพานจากหัวหน้าชุด อ่า ชั้น สะพานเดินเรือและชั้น รองลงมาเคลียร์ครับ สิ่งของวางกระจัดกระจายครับ
อาการโยนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังไหวอยู่นะครับก็จะพยายามดูดต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดอันตรายกับเรือเมื่อไหร่ก็จะเริ่มถอนตัวออกนะครับ ตัวระวังน้ำเข้าขนาดไหนครับเนี่ยจบ ระวังน้ำเข้าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ สิบเปอร์เซ็นต์นะ ลงเดินท่ายระวัง แล้วมันเอียงมาฝั่งนี้นะครับทำให้เรือมันเอียงอ่ะคือน้ำมันอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะต้องสูบในนี้ออกด้วย อุปกรณ์เดินเรือบนสะพานนะครับเดี๋ยวโพสต์หน่อย ตอนนี้เรดาร์ไม่มีแล้วนะครับ เหลือเครื่องสีท้าย เข็มทิศแม่เหล็กใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็เครื่องสั่งจักร แล้วก็มีวิทยุ นะครับวิทยุ คาดว่าเป็นมดดำนะครับใช้งานไม่ได้เหมือนกัน ที่เหลือไม่มีนะครับหมดแล้วในนี้ ห้องด้านล่างนะครับทางลงห้องเครื่องนะครับ ที่เราส่งทีมงานมาสำรวจกันนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็ใช้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่เป็นเรือจีนนะครับ นี่นะครับห้องน้ำนะครับก็ชำรุดทรุดโทรมากแล้วนะครับ อันนี้เป็นภาพห้องเครื่องนะครับฉายไฟมา นี่ครับเป็นทางลงนะครับ เมื่อวานคือถึงบริเวณนี้เลยใช่ไหมครับ
วางบันได
อ่าถึงประมาณบันไดขั้นขั้นกลางเราได้ดูดออกไปบางส่วนนะครับตอนนี้เห็นเครื่องบ้างแล้ว
ขั้นนี้ครับ
เดี๋ยววันนี้เราเทียบได้แล้วเราจะ ตัวระวังน้ำเข้าขนาดไหนครับเนี่ยจบ ระวังน้ำเข้าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ สิบเปอร์เซ็นต์นะ ลงเดินท่ายระวัง แล้วมันเอียงมาฝั่งนี้นะครับมันทำให้เรือมันเอียงอ่ะคือน้ำมันอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะต้องสูบในนี้ออกด้วย
ใช่ครับใช่
ห้องด้านล่างนะครับทางลงห้องเครื่องนะครับ ที่เราส่งทีมงานมาสำรวจกันนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็ใช้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ เป็นเรือจีนนะครับ ของ นี่นะครับห้องน้ำนะครับก็ชำรุดทรุดโทรมมากแล้วนะครับ อันนี้เป็นภาพห้องเครื่องนะครับฉายไฟหน่อย นี่นะครับเป็นทางลงนะครับ เมื่อวานคือถึงบริเวณนี้เลยใช่ไหมครับ
เมื่อวานบันได
อ่าถึงประมาณบันไดขั้นขั้นกลางเราได้ดูดออกไปบางส่วนนะครับตอนนี้เห็นเครื่องบ้างแล้ว
ขั้นนี้ครับที่ท่วม
เดี๋ยววันนี้เราเทียบได้แล้วเราจะพยายามดูดต่อนะครับ นี่ห้องเครื่องเขานะครับ อุปกรณ์เดินเรือบนสะพานนะครับเดี๋ยวโพสต์หน่อย ตอนนี้เรดาร์ไม่มีแล้วนะครับ เหลือเครื่องถือท้าย เข็มทิศแม่เหล็กใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็เครื่องสั่งจักร แล้วก็มีวิทยุ นะครับวิทยุ คาดว่าเป็นมดดำนะครับใช้งานไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ที่เหลือไม่มีแล้วครับหมดแล้วในนี้ พยายามดู